สวัสดีนักเรียนป .ห้า ทุกคนนะครับ ในคลิปนี้นะครับเรายังอยู่เรื่องเดิมนะครับ คือการหารเศษส่วนนั่นเองนะครับเอามาทบทวนกฎการหารเศษส่วนกันนะครับ กฎการหารเศษส่วนว่าอย่างไรนะครับ จะหารเศษส่วนได้เมื่อไหร่ครับ อ่าเมื่อเราเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน เปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วน ถ้ามีจำนวนคละโผล่มาให้ทำไงลูกถ้ามีจำนวนคละโผล่มาให้คูณแล้วบวกก่อนเสมอนะครับ ดังนั้นเปลี่ยนหารเป็นคูณคือเปลี่ยนเครื่องหมายครับ เปลี่ยนจากเครื่องหมายหารเป็นเครื่องหมายคูณนะครับคำว่ากลับเศษเป็นส่วนคือจัดการตัวหลังสลับบนล่างใช่ไหมสลับบนล่างตัวหลังนะครับ ถ้าเจอจำนวนคละก็ให้คูณแล้วบวกก่อนอ้าวทบทวนอีกหนึ่งรอบ การหารเศษส่วนครับ เปลี่ยนหารเป็นคูณกลับเศษเป็นส่วน ถ้ามีจำนวนคละให้ทำไงก่อน คูณและบวกหรือกินไอติมวอลก่อนโอเคนะ ดังนั้นในเมื่อเปลี่ยนหารเป็นคูณนะครับ ต้องมาทบทวนการคูณเศษส่วนด้วยนะครับ การคูณเศษส่วนทำอย่างไรนะครับ ก็ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนนะครับ แล้วเศษคูณเศษส่วนคูณส่วน ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อน เศษคูณเศษส่วนคูณส่วนคำว่าตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำคือตัดบนตัดล่างนะครับ ตัดตัวบนกับตัวล่างนะครับ อย่าบนกับบนตัดกันเองไม่เอานะ หรือล่างกับล่างตัดกันเองไม่เอานะครับ ต้องบนกับล่างหาเลขมาหาร นะครับ ได้นะ ถ้าเกิดตัดทอนจนต่ำแล้วคือตัดไม่ได้แล้วนะครับ ตัดไม่ได้แล้วก็เอาเศษคูณเศษคือตัวบนคูณกัน ส่วนคูณส่วนคือเอาตัวล่างคูณกันเนาะเอามาลองดูตัวอย่างเลยนะครับ ลองดูตัวอย่างโจทย์นะครับ ข้อแรกนะครับ โจทย์บอกว่าไงนะครับสี่เศษสองส่วนสามหารกับสองเศษห้าส่วนสี่ ดังนั้นกลับไปที่กฎของเรานะครับกฎการหารเศษส่วนคือเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนใช่ไหมแต่ถ้า มีจำนวนคละข้อนี้มีไหมครับจำนวนคละมีเนี่ยครับเนี่ยโผล่มากี่ตัว โผล่มาทั้งสองตัวนะครับเนี่ยถ้าเจอจำนวนคละแบบนี้ทำไงก่อนลูก ให้คูณแล้วบวกก่อนข้อนี้ต้องคูณแล้วบวกกี่ตัวครับ ต้องคูณแล้วบวกทั้งสองตัวเลยเอามาจัดการครับขั้นที่หนึ่งครับคูณแล้วบวกก่อนนะครับก็คูณแล้ว บวกใช่ไหมอ่ะเนี่ยคูณแล้วบวกนะครับอันนี้ก็คูณ แล้ว บวกนะครับอ้าวมาจัดการสามคูณสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบอะไร สิบสี่นะครับเศษสิบสี่ส่วน สามครับหารกับใครก็คูณแล้วบวกสี่ สอง แปด แปดบวกกับห้าเป็นสิบอะไร เป็นสิบสามนะครับสิบสามส่วนสี่โอเคไหม อ่าทบทวนอีกรอบนะคูณแล้วบวกนะครับสาม สี่ สิบสอง สิบสองบวกสองเป็นสิบสี่ส่วนสามเหมือนเดิมโอเคไหมตัวหลังก็สี่ สอง แปดบวกกับห้ากลายเป็นสิบสามส่วนสี่โอเคไหมครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับโจทย์ของเราจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาเป็นตัวนี้แล้วนะครับในกรอบสีเขียว ตอนนี้มันเป็นเศษส่วนทั้งหมดหรือยังเป็นเศษส่วนหมดแล้วนะครับไม่มีจำนวนคละ หลงเหลือแล้วนะถ้าไม่มีจำนวนคละหลงเหลือแล้วครับเข้ากฎการหารเลยครับการหารว่าอย่างไรเปลี่ยนหารเป็นคูณแล้วกลับเศษเป็นส่วนตัวตั้งหรือตัวหน้าเนี่ยเนี่ยตัวตั้งหรือตัวหน้าตัวนี้ครับ ตัวตั้งหรือตัวหน้าตัวนี้ยุ่งไหมครับ ไม่ต้องยุ่งกับมันชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าตัวตั้งก็ตั้งเอาไว้เฉยๆใช่ไหมอ้าวจัดการครับตั้งไว้เฉยๆนะครับ เส้นมันเล็กแป๊บเดียวนะแก้ก่อน อ่านะครับตั้งไว้เฉยๆเปลี่ยนหารให้กลายไปเป็นคูณนะครับกลับเศษเป็นส่วนตัวหลังครับกลับเศษเป็นส่วนคือสลับบนล่างใช่ไหมก็สี่ไว้ข้างบนสิบสามไว้ข้างล่างดังนั้นตอนนี้ครับดูกรอบสีเขียวของครูอีกทีนึง มันคือการอะไรแล้วแบบนี้ มันคือการคูณแล้วใช่ไหมลูกอ้าวทบทวนกฎการคูณเศษส่วนครับคูณเศษส่วนว่าไงตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนแล้วเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนเช็คครับตัดทอนได้ไหมอ้าวเหมือนเดิมครับเวลาเช็คก็เช็คทีละคู่นะครับคู่ที่หนึ่งเช็คบนเช็คล่างสิบสี่กับสามหาเลขมาหารได้ไหมครับที่ไม่ใช่หนึ่งนะครับมีไหม นะครับวิธีการเช็คนะครับหาเลขมาหารหรือดูในสูตรคูณก็ได้นะครับสูตรคูณแม่ไหนล่ะมีสามกับสิบสี่โผล่มีไหมครับ ไม่มีนะครับถ้าไม่มีแบบนี้ตัดไม่ได้ตัดไม่ได้ก็อย่าไปตัดมันนะครับ สิบสี่กับสิบสามลูกเช็คสิ มีไหมครับเลขอะไรที่หารสิบสี่กับสามลงตัวไม่เอาหนึ่งนะมีไหม ไม่มีนะครับไม่มีก็อย่าไปตัดมันนะครับถ้าตัดไม่ได้ก็อย่าไปตัดมันนะครับ เช็คตัวต่อไปสี่กับใครสี่กับสามครับ ต้องอยู่บนอยู่ล่างนะสี่กับสามตัดได้ไหมครับ ก็ไม่ได้เหมือนกันนะครับไม่มีเลขอะไรหารได้เนาะยกเว้นหนึ่งนะหนึ่งไม่เอานะ สี่กับสิบสามล่ะมีไหมครับเช็คสิ มีไหมครับ ไม่มีนะครับมีแค่หนึ่งอย่างเดียวเนาะที่หารได้นะครับดังนั้นถ้าตัดไม่ได้เลยแบบนี้แสดงว่าต่ำหรือยังครับทั้งโจทย์แบบนี้คือต่ำแล้วนะครับเพราะตัดไม่ได้นะครับถ้าต่ำแล้วทำยังไงเลยคูณเลยนะครับเวลาคูณก็เศษคูณเศษนะครับ เศษคูณเศษคือบนคูณบนนะครับส่วนคูณส่วนคือล่างคูณล่างนะครับอ้าวบนคูณบนครับสิบสี่คูณสี่ได้เท่าไหร่ลูกสิบสี่คูณสี่ได้ห้าสิบอะไร ห้าสิบหกครับตัวล่างสามคูณสิบสามได้สามสิบ เก้านะครับเสร็จเรียบร้อยโอเคไหม ไปดูข้อต่อไปนะครับข้อต่อไปนะครับก็เหมือนเดิมการหารเศษส่วนแต่เราเจออะไรเนี่ยแบบนี้เราเจออะไรครับเจอจำนวนคระกี่ตัวเนี่ยตัวหน้าเป็นไหม เป็นตัวหลังเป็นไหมเป็นถ้าเจอจำนวนคระทั้งหน้าทั้งหลังแบบนี้ต้องจัดการก่อนใช่ไม่ใช่จัดการโดยการกินไอติมวอครับไอติมวอว่าไงลูกคูณแล้วบวกนะครับอันนี้ก็คูณแล้วบวก อันนี้ก็คูณแล้ว บวก นะครับคูณแล้วก็บวกอ่าคูณแล้วก็บวกนะครับอ้าวจัดการคูณแล้วบวกครับ สิบแปด หนึ่งเป็นสิบแปดใช่ไหมครับสิบแปด หนึ่ง สิบแปดบวกกับสิบหกได้เท่าไหร่ลูกได้สามสิบอะไรครับสามสิบสี่เศษสามสิบสี่ส่วนเหมือนเดิมคือสิบแปดตัวหน้าเรียบร้อยจัดการตัวหลังลูก หกคูณสองครับหก สอง สิบสอง สิบสองบวกห้าเป็นสิบอะไร สิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดส่วนหกครับได้ไหม ได้นะครับดังนั้นตอนนี้ครับโจทย์ของเราจะเปลี่ยนรูปร่างหน้าตาดูในกรอบสีเขียวของครูตอนนี้เป็นเศษส่วนหมดหรือยัง เป็นเศษส่วนหมดแล้วนะครับไม่มีจำนวนคละหลงเหลือแล้วดังนั้นจัดการเข้ากฎการหารเศษส่วนกฎการหารเศษส่วนว่าอย่างไร เปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนนะครับในสูตรเรามีตัวตั้งไหม ไม่มีครับในสูตรไม่ได้พูดถึงตัวตั้งดังนั้นถ้าไม่พูดถึงก็ตั้งเอาไว้เฉยๆนะครับก็ยกมาเขียนเลยนะครับ ตัวตั้งเขาไม่พูดก็ยกมาเลยนะครับตั้งเอาไว้เลยก็ สามสิบสี่ส่วนสิบแปดตั้งเอาไว้แต่โจทย์พูดใช่ไหมหารเป็น คูณเศษเป็นส่วนกลับกันใช่ไหมครับกลับกันก็หกส่วน สิบเจ็ดนะครับดังนั้นตอนนี้ครับในกรอบสีเขียวของครู มันคือรูปการคูณแล้วใช่ไม่ใช่การคูณเศษส่วนกฎว่าอย่างไรลูกก็ตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนนะครับเนาะตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำก่อนแล้วเศษคูณเศษส่วนคูณส่วนตัดทอนคือตัดบนตัดล่างเช็คครับคู่ไหนได้ คู่แรกง่ายนะครับลองเช็คดูซิคู่ไหนเร็ว ถ้ามองออกเก่งนะครับคู่แรกนะเนี่ยหกกับสิบแปดครับหกกับสิบแปดอยู่ในสูตรคูณแม่ไหนเนี่ยอยู่แม่หกเลยใช่ไหมครับก็เอาหกหารได้ใช่ไหมครับเอาเอาหกหารเลยครับ ก็ท่องแม่หกนะครับท่องแม่หกนะก็หกหนึ่งหกนะครับหกหนึ่งหกหกสองสิบสองหกสามสิบแปดได้ไหม ได้นะครับต่ำยังเนี่ยแบบนี้ยังนะครับมีคู่ไหนที่ตัดได้อีกเช็คซิ มีคู่นะครับที่ตัดกันได้ คู่นี้ลูกใบให้เลยนะครับใบให้เลยนะครับข้อนี้ยากนะถ้ามองออกเก่งมากนะครับสามสิบสี่กับสิบเจ็ดตัดกันได้ครับเพราะทั้งสามสิบสี่และสิบเจ็ดอยู่ในสูตรคูณแม่สิบเจ็ดลูก นะครับนั่นหมายความว่าท่องแม่สิบเจ็ดได้นะครับเอาครูท่องแม่สิบเจ็ดนะ สิบเจ็ด หนึ่ง สิบเจ็ด สิบเจ็ด สอง สามสิบสี่โอเคไหม เช็คครับมีคู่ไหนตัดได้อีกไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับถ้าไม่มีแล้วครับไม่มีบนล่างตัวไหนที่ตัดกันได้แล้วก็คูณเลยนะครับคูณเลยก็เศษคูณเศษ ส่วนคูณส่วนครับข้อนี้เลขสวยเนาะเลขตัวเดียวนะครับเอาสองคูณหนึ่งเป็น เป็นสองครับสามคูณหนึ่งเป็นสามโอ้คูณเลขง่ายเหลือเกินนะครับ ได้ไหมข้อนี้ตอบเศษสองส่วนสามนะครับ อ่าไปลองดูอีกสักข้อหนึ่งครับอีกสักข้อหนึ่งนะครับก็เหมือนเดิมครับสองเศษสามส่วนสี่หารสามเศษแปดส่วนสิบสองข้อนี้มีจำนวนคละโผล่ไหมโผล่ครับนี่โผล่กี่ตัวเลยโผล่เหมือนเดิมเลยครับทั้งสองตัวเลยทั้งหน้าทั้งหลังใช่ไม่ใช่นั่นหมายความว่าขั้นแรกครับเมื่อเจอจำนวนคละต้องกินไอติมวอลก่อนคือคูณแล้วบวกก่อนคูณแล้วบวกก่อนนะครับจัดการเนาะเอามา คูณแล้วบวก อันนี้ก็คูณ แล้ว บวกโอเคไหมจัดการครับมาสี่คูณสองนะครับคูณแปดใช่ไหมได้แปดนะแปดบวกสามครับได้เท่าไหร่ ได้สิบเอ็ดใช่ไหมครับ ก็สิบเอ็ดส่วนไล่ส่วนสี่นะครับหารเหมือนเดิมเนาะสิบสองคูณสาม สามสิบหกใช่ไหมครับสามสิบหกบวกกับแปดลูกได้เท่าไหร่ครับสามสิบหกบวกกับแปด ได้สี่สิบอะไร สี่สิบสี่นะครับสามสิบหกบวกแปดได้สี่สิบสี่ส่วนเหมือนเดิมคือส่วนสิบ สิบสองนะครับอ้าวต่อไปดูในกรอบสีน้ำเงินของครูซิในกรอบสีน้ำเงินของครูตอนนี้มีจำนวนคละหลงเหลือไหมครับ ไม่มีแล้วนะครับดังนั้นถ้าไม่มีแล้วเข้ากฎการหารเลยการหารเศษส่วนว่าอย่างไรครับเปลี่ยนหารเป็นคูณกับเศษเป็นส่วนตัวตั้งเกี่ยวไม่เกี่ยวย้ำเสมอนะครับตัวตั้งชื่อก็บอกว่าตั้งเอาไว้เฉยๆนะครับไม่เกี่ยวนะ ก็ลอกมาเลยครับสิบเอ็ดส่วนสี่แต่หารเปลี่ยนหารเป็นคูณตัวหลังกลับเศษเป็นส่วนคือสลับบนล่างนะครับเอาสลับบนล่าง ได้นะครับสลับเสร็จเรียบร้อยเช็คครับ ตอนนี้มันอยู่ในรูปการคูณใช่ไหมทำไงการคูณตัดทอนให้เป็นอย่างต่ำใช่ไหมครับตัดทอนคือตัดบนตัดล่างเอาดูสิครับคู่ไหนได้บนกับล่างครับคู่ไหนได้ นี่เห็นชัดเจนลูกเห็นชัดเจนครับ เลขซ้ำกันแบบนี้อยู่ในสูตรคูณแม่ไหนเนี่ยหนึ่งหนึ่งสี่สี่แบบนี้อยู่ในสูตรคูณแม่สิบเอ็ดครับอยู่ในสูตรคูณแม่สิบเอ็ดนั่นหมายความว่าเราสามารถเอาสิบเอ็ดมาหารได้โดยการท่องสูตรคูณแม่สิบเอ็ดนั่นเองนะครับเอาท่องสูตรคูณแม่สิบเอ็ดสี่ สิบเอ็ด หนึ่ง สิบเอ็ด สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสอง สิบเอ็ด สาม สามสิบสาม สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ได้ไหมครับ ได้นะอ้าวคู่ต่อไปครับเช็คซิคู่ไหนได้ คู่นี้ได้ไหม ได้ครับสี่กับสิบสองเอาใครหารได้ลูก เอาสองหารได้ไหมได้นะครับแต่จริงๆ ถ้าไม่เอาสองเอาใครหารได้ด้วย เอาสี่หารได้ไหมครับเอาสี่หารได้นะครับดังนั้นครูเอาสี่หารได้นะครับก็เอาสี่หารก่อนเนาะเอาสี่หารนะครับ เอาสี่หารเลยก็ท่องแม่สี่นะครับสี่ หนึ่ง สี่ สี่ สอง แปด สี่ สาม สิบสองโอเคไหม นี่คือหารสี่แต่บางคนบอกหารสองได้ไหมครูอ่ะลองหารสองให้ดูนะครับสมมุติถ้าหารสองก็ได้ในทำนองเดียวกันก็ท่องแม่สอง สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หก สอง สิบแปด สอง สิบสอง หก สิบสอง นะครับถ้าท่องแม่สองจะได้แบบนี้ซึ่ง หก กับสองยังหารได้หรือไม่ ยังเอาสองหารได้อีกใช่ไหมครับก็เอาสองหารนะเอาสองหารนะครับก็ท่องแม่สองอีกก็สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง สาม หกเห็นไหมลูกถ้าหนูตัดถูกต้องสุดท้ายมันต้องเป็นไงกันเนี่ยนะเหมือนกันครับยังไงก็ต้องได้สามกับหนึ่ง เนี่ยสามกับหนึ่ง โอเคไหมจะหารสองหารสี่ก็แล้วแต่นะครับแต่สุดท้ายถ้าต่ำจริงๆเลขจะได้เหมือนกับครูเลยนะครับดังนั้นตอนนี้ต่ำแล้วนะครับต่ำแล้วก็คูณเลยใช่ไหมลูกคูณเลยก็เศษคูณเศษนะครับ ส่วนคูณส่วนก็จัดการครับเศษคูณเศษก็หนึ่งคูณสาม หนึ่งคูณสามได้อะไรครับ ได้สามนะครับหนึ่งคูณสี่ได้สี่เสร็จเรียบร้อยโอเคไหมครับงั้นฝากกันบ้านนะครับเอาไว้ในหน้าที่สามสิบเก้านะครับและย้ำหนึ่งเรื่องนะหน้าสี่สิบข้ามนะครับไม่ต้องทำเนาะนะครับเพราะเรื่องการเปรียบเทียบเศษส่วนเรียนไปยังเรียนไปแล้วนะครับดังนั้นทำหน้าสามสิบเก้าหน้าเดียวนะครับหน้าสี่สิบไม่ต้องทำนะครับหน้าสี่สิบไม่ต้องทำแนะนำนะครับหน้าสี่สิบบนหัวกระดาษลูกเขียนเลยครับว่าไม่ต้องทำนะครับไม่ทำนะครับไม่ต้องทำดีกว่าไม่ต้องทำนะครับหน้าสี่สิบโอเคนะทำแค่หน้าเดียวครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ